สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ เราก็มาอยู่ใน รถ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ วันนี้วันนี้เราไปไหนพี่
วันนี้เราออกจากกรุงเทพนะครับ จะเดินทางไปที่เชียงใหม่ ไปร่วมกิจกรรมก็คือ Mazda ปันสุขครับ ซึ่งทาง Mazda Sale ประเทศไทยก็จัดกิจกรรมเพื่อแบ่งปันความสุขให้กับคนที่เรียกว่าด้อยโอกาส หรือขาดโอกาสเรียกว่าด้อยเลยเรียกว่าขาดโอกาสก็จะมีหลักๆที่ผมจำได้ก็คือหนึ่งเราก็จะไปเยี่ยมชม
อ่า ครับ อ่า
dealer
อ่า
แล้วก็พูดคุยกับผู้บริหารเขา
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจในภาวะวิกฤตของโควิดนะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะไปมอบเอ่อ
อุปกรณ์
การศึกษา
อ่า
มีทั้งลูกบอลอันนี้ก็อยู่ในหลังรถเรานะครับ
อ่าสมุดเครื่องเขียน
อ่าแล้วก็ทุนการศึกษาด้วย
อ่า
ครับก็
อ่ะก่อนอื่นก่อนอื่นนะครับ แนะนำตัวก่อน
อ่าผมสมบัติครับจาก motor dot com แล้วก็ carlifeway dot com
อ่าข้างหลังส่วนข้างหลังก็จะเป็น
ครับ ผม
พี่โจ
โจครับนิติหนังสือพิมพ์แนวหน้าครับผม
อ่า อีกท่านไหนอีกท่านหน่อยอย่างเงียบสิอย่างเงียบสิ
น้องเป็นทีมงาน
มีอะไรว่ามา
อ่า อ๋อ
ครับ
อ่ะจริงๆแล้วพวกเราก็รู้จักกันมานานนะพี่
ครับ ก็โหเรียกว่า
กี่ปีแล้วพี่
สิบกว่าปีนะ
สิบกว่าปีนะ
ทำงานในวงการมาขับรถมาก็เยอะ
อ่าแต่ แต่พี่ก็อยู่วงการรถยนต์นี่มาประมาณห้าสิบปีได้นะ
ก็ตามนั้นนะตามนั้น <laughs> สำหรับรถคันนี้นี่เมื่อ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 วานคุณเอกเขาให้เกียรติไปรับรถแทนเรานะครับ
อ่า อ่า
แล้วเมื่อเช้าเราก็มาเจอกันก็ขับไม้แรกไป
ครับ
นะแล้วอยากจะถามในฐานะที่
ความรู้สึกนะ
เป็นคนรับคนแรกกับการขับรถนี่เป็นไงมั่ง
จริงๆคันเนี้ย ภายนอกมันดูใหญ่นะ
ครับ
ภายในก็ก็คือตามตามที่มาสด้าเขาเคยบอกแหละ
ครับ
คือเน้นความเป็นสปอร์ต
อืม
อ่าทำให้ภายในเนี่ย มิติของที่นั่งอาจจะดูแคบๆนิดนึง
ครับ
อ่าแต่ว่าเขาจะเน้นในเรื่องของ กลุ่มคนที่กำลังเริ่มมีครอบครัว
อ้าว คนรุ่นใหม่
อ่า คนรุ่นใหม่ที่กำลังมีครอบครัวอายุสักสามสิบสมมติว่าอย่างตัวคัน
อ่า
ซี เอ็กซ์ ห้า นะ ซี เอ็กซ์ไฟว์
ครับ
เนี่ย อายุสัก สามสิบสามกำลังเริ่มเริ่มในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวผมว่ารถคันนี้กำลังตอบโจทย์คือแต่ถ้าเกิดจะเป็นรถครอบครัวที่เป็นแบบ
ใช่
นั่งทีเดียวสี่คนห้าคนเนี่ย ก็อาจจะดูอึดอัดเล็กน้อย
อ่า มันต้องขยับไปอีกรุ่นหนึ่ง
อ่า
ก็เป็นรุ่นของซี
ซี เอ็กซ์แปดอะไรเงี้ยอ่าดูใหญ่ใช่
เอ็กซ์แปดนู่น ซึ่งเขาก็มีตอบโจทย์ ครับ
คือคือรถคันนี้ก็จริงๆก็เคยขับมาแล้วพวกเราก็เคยขับมาแล้วซึ่งในเรื่องของ
ครับ
รถเรา
สมรรถนะเนี่ยของตัว Mazda เนี่ย
เห็นว่า
ถือว่าดีอยู่แล้วในในเรื่องของ
อืม
feeling ระบบช่วงล่างเนี่ย
ครับ
ผมว่า มั่นใจในการขับขี่
ครับ
นะ แต่สำหรับพี่เล็กอ่ะ
ผมเหรอเท่าที่ผมขับนี่ครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่สองนะ
อ่า
ครั้งครั้งแรกการเปิดตัวแต่รุ่นนี้คือ Minor Change มีการปรับนู่นปรับนี่เพิ่มออปชั่นออปชั่นคือเติมความสะดวกสบาย
อ่า ก็คือตัวนี้มันจะเพิ่มตัว จี วี ซี
ใช่
สลิงด้วยตัวนี้ก็ถือว่ายิ่งทำให้การขับขี่เนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นยิ่งเนี่ยเรามาต่างจังหวัดเนี่ยขับความเร็วก็คือตามตามกฎหมายเลย
ใช่ ครับ ครับ
ไม่เกินร้อยยี่สิบ
ครับ
อาจจะมีบางช่วงที่พี่เล็กแอบแอบแอบเลยบ้าง
ทำได้ทำได้เผลอเผลอเผลอเลอ
<laughs> เผลอเลย
เผลอเลอนิดนึงแต่โดย
เผลอเลยไปร้อยสามสิบอย่างเงี้ย
อ่าแต่โดยปกตินี่อยู่ที่ร้อยร้อยร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบไม่เกินครับซึ่งในช่วง
ร้อยยี่สิบ อ่า
range ของการขับแบบไกลๆอย่างเงี้ยยาวๆเนี่ยมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยเขาน้ำหนักดีใช้ได้นะครับแล้วก็การนั่งโดยสารสี่คนเนี่ยถ้าถ้าถามในส่วนตัวผมนะ
อ่า อ่า
คือผมอาจจะตัวเล็กนิดนึง
ครับ
ก็นั่งไม่ค่อยอึดอัดแต่ถ้าเกิดคนตัวใหญ่นี่ก็ก็แล้วแต่
อ่า
แต่โดยรวมแล้วผมถือว่าใช้ได้
นะ
แต่ที่ผมติเพิ่มนิดนึง
อ่า
คือผมอยากให้เบาะหลังมันขยับได้อีกนิดนึงองศา
เอ็นเอ็นใช่ไหมเอ็นใช่ไหมเพราะว่าตอนคือทริปเมื่อเช้าไอ้รอบเช้าเนี่ยที่ขับสลับสลับขับกันมาเนี่ยพี่เล็กเขาไปนั่งหลัง
เออเอ็นเอ็น ครับ อ่า
พอนั่งหลังแล้ว
แล้วผมง่วง
อ่ะ
ผมก็อยากนอนสบายนิดนึง
บูบบูบ
วูบวูบแต่ถือว่าโดยรวมโอเคใช้ได้แต่ถ้าได้ได้เพิ่มมานิดนึงจะดีมาก
อ่า จะดีมากนะเพราะว่าเวลานั่งสี่คนเนี่ยกำลังดี
อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้นี่เครื่องยนต์นี่ไม่ใช่เบนซินนะเป็นดีเซล
ดีเซลตัวนี้เป็นดีเซลครับผมราคาก็อยู่ประมาณล้านห้าถึงประมาณล้านแปด
อ่า ครับ
อ่า
แล้วสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ลองขับดูเป็นไงบ้างอัตราลงอัตราเร่ง
โอ้ยผมว่าแรงบิดดีอยู่แล้วตัวตัวดีเซลเนี่ย
อ่า ถือว่าใช้ได้นะผมว่าโอเคเลยคือเราขับอย่างเงี้ยไกลๆเนี่ยแล้วรถไซส์นี้กำลังเครื่องเท่านี้มันเรียกว่าขับไม่เหนื่อย
ใช้ได้ อ่า
ขับได้เรื่อยๆสบายๆไม่เป็นแบบขับแล้วไม่เครียดอ่ะ
อ่า
อ่า
ก็คือตอบคือมันตอบโจทย์ได้ทั้งในเมืองนอกเมืองแต่พอเป็นนอกเมืองเนี่ยด้วยพละกำลังเนี่ยมันสบาย
ใช่ ครับ
เวลาเราจะเร่งแซงหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมว่ามันมันอ่ะทันใจไม่เหนื่อยไม่ต้องมานั่งรอลุ้นให้ถึงไม่ถึงทันไม่ทันนะใช่ไหมพี่
ทันใจ เออแต่ผมชอบมาสด้านี่ชอบที่ผมชอบที่สุดก็คือในเรื่องของดีไซน์
อ่า
ถือว่าเป็นรถที่ถ้า top three เนี่ยผมว่าเขาติดอันดับแน่นอน
อ่า ด้วยความ
ดีไซน์เขาสวยจริงๆอ่า
โคโดโคโดดีไซน์ของเขา
ครับ
ก็คือมาเขาเรียกว่ายุคหลังๆของมาสด้าก็คือมีเขาเรียกว่าทันสมัยเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น
ถือว่าใช้ได้ อันเนี้ยเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยนิยมชมชอบมากขึ้นแล้วก็ทำให้
อ่า
Mazda เนี่ยได้รับการตอบรับจากคนรุ่นใหม่
อืม
ซึ่งไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมคือแบรนด์แบรนด์ที่เคยเป็นเจ้าตลาดอยู่เนี่ยก็เริ่มเริ่มถูกแชร์ไปบ้าง
อ่า อ่าเพราะอย่างไรเจ้าตลาดเขาก็มาแชร์จอยเวนเจอร์กันนะ
นะครับ ครับ
กับมาสด้า
อ่า
ในเรื่องของการทำรถรุ่นใหม่ โดยเฉพาะอย่างตัวพวกอะไรนะพวกรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตเนี่ย
อ่าได้ข่าวว่าเขาเตรียมจอยกันนะครับ
อ่า เอาจอยกัน
ผมว่าคงคงไม่ไม่นานเนี้ยก็อาจจะเห็นการพัฒนาการในส่วนนี้นะ
อ่า
คือมาสด้าก็มีจุดแข็งอย่างที่ผมบอกก็คือในเรื่องของดีไซน์ช่วงล่าง
อ่า
เทคโนโลยี Skyactiv อะไรของเขาเนี่ยซึ่งเขาพยายามจะ
ครบแล้วนะ
อ่า
ถือว่าถือว่าถือว่าทิศทางเขามามา
มาถูกนะ
มาถูก
อ่า
ครบ
นั่งนั่งสบายเลยครับ
อ่า
ข้างหลังมีแอร์ด้วยเนี่ย
<laughs>
ข้างหลังมีแอร์เสริม
แต่แต่ผมผมติเพิ่มอีกนิดนึงผมอยากให้ข้างหลังนะมันมีช่องเสียบไฟ ยู เอส บี อ่ะเพราะเมื่อเช้าเนี่ยผมไม่ได้เสียบเลย
นะ อ๋อไม่จริงๆอ่ะ ยู เอส บี เขาอยู่ตรงนี้เป็นส่วนกลางสองช่องสองช่อง
ส่วนกลางแต่แบบอยากอยากให้มีตรงช่องเป็นช่องแอร์เออ
เอาอย่างด้านหลังเลย ด้านหลังด้านหลังเลย
จะได้ไม่ต้องมาแย่งกัน
พี่ต่อเพิ่มเองทั้งนั้นอ่ะ
เออต่อต่อเพิ่มเองเลยเหรอ
อ่าต่อเพิ่มเอง
แหมทำไมไม่ทำให้เราเลยอ่ะ
พี่ไปคลองถม
เอาไปของผมอ๋อสายลาก
ไปคลอง ไปคลองถมอ่าแล้วก็สายลากเอา
แหมทำทำอย่างกระช่างไฟ ตอนนี้เราขับมานี่รู้สึกว่า
สามร้อยสี่ร้อยแล้วนะ
ระยะทางนี่ จะห้าร้อยแล้วนะนี่สี่
อ่า
ใคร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 ขับครับใครขับ
ร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่าตอนนี้ผม
<laughs> ก็สลับสลับกันขับ
สลับกันขับฮะผมผมก็โอเคผมก็ยอมเสียสละหน่อยเพราะว่าขับมานี่สี่ร้อยกว่าแล้ว
อ่า <laughs> สี่ร้อยเหรอพี่
นะครับ ครับเมื่อกี้เห็นเลขเลขเสาเลข
พี่ขับหรือหลับ
หลับมาครับ <laughs> เพิ่งมาเริ่มต้น
<laughs> เออ
แต่ช่วงล่างดีครับนิ่มขับมาพี่เล็กหลับไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เออแต่ผมชอบอย่างนะคือมันไม่ต้องมาปรับตัวคือแบบพอ
อ่า
first impression เนี่ยขับมา ขับครั้งแรกกับครั้งนี้นี่ต่างกันเป็นปีเลยนะแล้วก็มันยังรู้สึกว่ามันเหมือนของเคยมืออะ
อ่า
ขับแล้วมันเคยมือแล้วมันสบาย
เพราะจริงๆอ่าอย่างพวกช่วงล่างของทางมาสด้าเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่านะ ทุกคันหรือทุกรุ่นเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Mazda สาม ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ สาม
ครับ
ซี เอ็กซ์ สามสิบเงี้ยซี
ครับ
เอ็กซ์ แปดนะผมว่าความต่างเนี่ย ในเรื่องของระบบช่วงล่างเนี่ย ผมว่า
มันใกล้กันมากมันมันเออเทคนิคคุณภาพหรือเขาดีอ่ะผมว่าโอเคนะยอคืออันไหนดีเราก็ต้องยอมรับ
อ่ะใกล้ๆกันมาก ใช่ใช่แม้แต่แม้แต่ตัว Mazda สามนะ ที่เปลี่ยนด้านหลังจากปีกนกอิสระเนี่ยมาเป็นคานแข็งเนี่ย torsion beam เนี่ย
ครับ อืม อ่าแล้วดูแลรักษาง่ายด้วย
แต่ อ่ะแต่ว่าให้ความนิ่มนวลเท่ากับปีกนกอิสระนะ
ใช่ คือไม่น่าเชื่อนะว่าเขามีเทคโนโลยีอะไรที่เขาคิดได้ลงตัวได้มากเลย
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพลินว่ากำลังคุยกันอยู่ไม่มีโอกาสได้เปิดก็คือระบบเครื่องเสียงของเขา
กะ อ่า
โอ้โหมัน surround มันใช้ได้นะ
โบสโบสเลยนะระดับโบสนะโบเซ่เลยนะ
เออ ใช่
อ่าถ้า
ผมผมเคยฟังตอนนั้นผมลองตัวมาสด้าสามเมื่อไม่นานมานี้
อ่า
ก็ประทับใจมากแล้วตัวนี้ก็มีเพราะว่าตัวนี้ก็มีการปรับอะไรต่างๆเรียกว่าเติมเต็มในเรื่องความสะดวกสบายในการโดยสารในการนั่งในการขับขี่ อย่างอื่นอย่างอื่นมีอะไรน่าสนใจไหม
ตอน ตอนตอนเปิดตัวมาด้าสามพี่เล็กได้ไปโรงงานไหมพี่
อ๋อผมไม่ได้ไปตอนนั้นติดภารกิจ
ไม่ได้ไปนะ อ่าวันนี้ผมได้ไปแล้วเขาที่ไปลองโบเซ่ในรถมาด้าสามครับ
ครับ
ที่ ลำโพงรอบคันเงี้ยเออผมว่า
อื ม
มันสุดยอดนะ
อ่าผมว่าใครใครชอบฟังเพลงนี่
ซื้อ อ่ะซื้อ
happy เลย
ซื้อรถระดับล้านหนึ่งเนี่ยเทียบเท่ากับได้รถยุโรปเลยนะที่เขาให้เครื่องเสียงมาเลย
ใช่ ใช่
ไม่แพ้กันเลย และซึ่ง ต่อต่อไปของตัวมาสด้าเนี่ยในรุ่นของรุ่นอ่าเป็นรุ่นตัวท็อปแล้วกัน
ครับ
รุ่นท็อปแต่แต่ละเครื่องยนต์เนี่ย ให้เครื่องเสียงระบบมอสมาเนี่ย ผมว่าไม่ธรรมดา
อืม
กล้าให้ขนาดนี้แล้วเครื่องเอ่อเขาเรียกว่าลำโพงรอบคันอ่ะ
ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปกิจกรรม คาราวานมาสด้าปันสุขเนี่ยไม่ใช่เราขับแต่เพราะ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะ
อ่า
มันยังมี ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ
อ่า
ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ
M เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์
เออ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ มาด้วยนะแล้วก็มี
อ่า
Mazda สาม อีก โอ้โหมากันครบ
อ่ามาด้าสามมาด้าสองเงี้ย
เออ มากันครบหมด
และที่สำคัญคือ
สีอ่า
สีสีแดง
สีอะไรนะ
สีแดงอะไร
เอ่อโซ โซ red
โซเลสอ่า
โซ โซ red crystal อ่า
อ่า
เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นสีขายของเขา
เป็นทีม เป็นเป็นทีมของเขาเลย
อ่า ก็คิดว่ากิจกรรมครั้งนี้ก็นอกจากจะทำให้เราได้เพลิดเพลินกับเรื่องของการขับขี่แล้วแน่นอนในเรื่องของการทำบุญทำกุศลนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
อ่า อ่า
คงจะได้เห็นน้องๆกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง
คือ คือ คือจริงๆเมื่อก่อนเราก็ เราเนี่ยอยู่รู้จักกันมาเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ย
ครับ
เราออกคาราวานกันเยอะนะพี่
ครับ
ไปนู่นไปนี่
กินด้วยกันนอนด้วยกัน
อ่า ไป
อ่า
จีนไปมองโกกับมาสด้าเนี่ยเราไปมากันมาเยอะมากเลยนะพี่
ครับ
ก็ถือว่า มาสด้าก็เป็น เรียกว่าผู้บุกเบิก
เส้นทางด้วยนะ
เส้นทางอ่าคาราวานเนี่ยไม่ใช่แบบปันสุขอย่างเดียวนะบางทีขับ แค่ว่าครึ่งโลกแล้วดีกว่า
คุณคุณเอกนี่ก็ไปนะ รัสเซียใช่ไหมอ่า
อ่า รัสเซียมองโกนะ จีน
แต่ก็ก็ได้ประสบการณ์ที่แปลกๆใหม่
และยิ่งโดยเฉพาะที่เขาตอนถ้าจำถ้าจำได้นะพี่ตอนที่พมพม่าเปิดประเทศอย่างเงี้ยอ่ามัด
ๆอ่าทริปนั้นผมไป
อ่ามาสด้าพาไปลุยตอนนั้นอะไรมีทั้ง บี ที ห้าสิบ
โอ้ไปกันสนุกสนานได้เห็นประสบการณ์อะไรใหม่ๆในที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ได้เจอนะ
อ่า
ถือว่าเป็นเป็นเป็นโอกาสดี
รอบรอบอาเซียนเนี่ยเราไปมากับมาสด้าเนี่ยครบไหมนะพี่
ครบละ ครบละ ลาว
อ่าเวียดนาม
เวียดนาม เขมร เมียนมา
อ่า
มาเล เห็นก็มีอยู่ทริปหนึ่งทะลุไปถึงสิงคโปร์ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ก็ถือว่าโห
ครบครบครบจริงๆ
ครบ
เหลือเหลือทวีปอเมริกามั้งกับอเมริกาใต้
อเมริกาใต้เนี่ย
แล้วก็แอฟริกาที่เขายังไม่ได้ไป
อ่า
แล้วก็เห็นเขาว่ามีแนวโน้มอะไรเดิมทีเห็นบอกว่าจะไปนะ ไปดูอะไรแสงแสงเหนือ
ดูแล้วแสงแสงเหนือไปมาแล้วครับ
แสงเหนือไปดูไปแล้วไปแล้วไปแล้วแปลว่าพี่พลาดใช่ไหม
ไปแล้วเหรอโอ้ เออพลาดผมไม่ได้ไป
เออ
แสงเหนือก็เอาคนตัวโตไปสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะ ผมผมผมอยู่เล่มใหญ่เขาเลยไม่ค่อยชวน
อ่า ไม่ธุรกิจธุรกิจพี่เล็กเขาระดับ
รัดตัวรัดตัว
ร้อยร้อยล้านเนี่ย
นะปล่อยทิ้งไม่ได้ครับ
เออปล่อยทิ้งไม่ได้เขาเลยไม่ได้ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปก็
พอปล่อยปุ๊บนี่หลุดหมดเลย
แสงเหนือไปไหมผมไปกับพี่โจมา
ใช่ใช่
<laughs>
เออแสงเหนือ
แต่เป็นไงบ้างทริปนั้นทริปนั้น
ต้องต้องบอกเลยว่าทริปนั้นนี่หนาวตลอดทาง
สุดยอดครับเครื่องยนต์ทุกอย่างดีหมดจริง
ไม่ฮะผมไม่ได้ถามเครื่องยนต์ผมถามบรรยากาศครับ
ๆอ๋อบรรยากาศก็ดี
ไม่ต้องเปิดแอร์พี่
หนาว
จริงๆเปิดแอร์อุ่นกว่านะ
ไม่ครับ เปิดฮีตเตอร์ยังทำไม่ทำงานเลย
แล้ว มันมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งตอน
รถมีปัญหาหรือคุณมีปัญหา
รถครับรถ
อ๋อ
รถที่จะส่งมาเนี่ยไม่พร้อม
เออ ไม่พร้อม คือประเด็นอย่างเงี้ย
ต้องใช้เป็นพวงมาลัยซ้าย
ตอนไปดูแสงเหนือเนี่ย มันเป็นทริป มันเป็นทริป Skyactiv อ่ารวมรวมรวมทุกรุ่นนะพี่
ใช่ใช่
มีทั้งมาด้าสองมาด้าสามเล็กห้า แต่เผอิญเรือไปเจอพายุ
เข้าไม่ได้
เข้าเข้าเข้าที่ตอนนั้นเราไปลงที่เดนมาร์กนะพี่
เดนมาร์กเดนมาร์กสวีเดน
เข้าเข้าเดนมาร์กไม่ได้
ฟินแลนด์นอร์เวย์
ทำให้มาด้าเขาต้องไป ทำเรื่องจดหมายยืมรถจาก เดนมาร์กมาด้าเดนมาร์กกลายเป็นเซียกห้าทั้งทริป
โอ
พวงมาลัย
้
เออพวงมาลัยซ้ายหมดลำบากชีวิต
ซ้ายหมด
ลำบากชีวิต
<laughs> เวลาเลี้ยวขวาลำบาก
ไม่ ทัก ทักษะก็ไม่ได้
เออ
นะเลนก็ผิดด้านจากปกติอีกแหมแต่
เออ
สนุก
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับพวกเรา
ไม่ใช่เออ
กินนอนบนเรือรถขึ้นเรืออย่างเงี้ย
เห็นเขาบอกว่าทริปนั้นนี่ปลาแซลมอนกับมาม่านี่อร่อยมาก
เอาอร่อยอร่อยครับ
เหมือน
แซลมอนที่อร่อยที่สุดคือนอร์เวย์ครับ
เออนอร์เวย์
เหมือนคนเหมือนคนไม่เคยกิน
ใช่
โดยเฉพาะมาม่า
มาม่ามาม่าเนี่ย ไปไปทุกทริปทุกครั้งต้องมีใช่ไหมพี่เออต้องมี
ต้องมี โอ้แล้วอยู่เมืองไทยไม่กินกันเนอะ
เออ
พอไปเมืองนอกนี่จะไปกินกันไม่เข้าใจ
ใช่
จริงๆไม่มีอะไรฮะมันกินยาก
ใช่บางบางอย่างบางอย่างบางอย่างไม่ใช่บางอย่างเกือบทุกอย่าง
มันไม่ถูกปาก ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าก็บอกแล้วไงว่า Mazda นี่เขาเรียกว่าผู้บุกเบิก แล้วก็เปิดโอกาสให้กับ ทั้งสื่อมวลชน แล้วก็เปิดโอกาสให้ทั้งผู้ใช้
อ่า
รถของเขาได้เจอเทคโนโลยีแปลกๆ เส้นทางแปลกๆ กับการเดินทางรูปแบบใหม่
คือคือเราไปได้ไปเปิดเขาเรียกว่ายิ่งกว่าเปิดหูเปิดตาอีกนะ
ๆ อืม เพราะว่าถ้าลำพังจะไปเองก็ไม่มีปัญญาครับ
ใช่
เพราะตังค์เยอะมากต้องไป
อ่ะอย่างตอนไปรัสเซียอย่างเงี้ยโหโอกาสที่จะไปขับรถในไซบีเรียเนี้ยโหแม่งยากนะ
โอ้เป็นไปไม่ได้เลย เป็นไปไม่ได้ ให้คุณมีตังค์ก็เป็นไปได้ยาก
อ่า
ถ้าไม่มีกิจกรรมแบบนี้
ใช่ ไป หรือจะไปดูแสงเหนือเงี้ยแสงเหนือคุณอาจจะซื้อทัวร์ไปเองอาจจะไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้
อืม
แต่มาสด้าเขาจะพาไปจุดที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะจุดดูที่ไม่เหมือนใคร
ถ้าถ้าช่วงไม่ดีก็ไม่พบด้วย
อ่า
อ่า
แสงเหนือแต่เราโชคดีได้เจอทั้งทริป
เออ ทั้งทริป
จริงๆนะไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องของบุญด้วยนะ เรื่องของโอกาสด้วยนะเพราะว่าได้ข่าวว่าบางคนเขา
อ่า
ซื้อทัวร์กันเป็นแพงมากนะ แต่ไม่เห็น
ใช่ไม่ได้เห็นนะ
อืม ไม่ได้เห็น บางคนนี่ไม่ได้ตั้งใจแต่ได้ดูก็มี
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นโชคเป็นโอกาส
นี่ก็ต้องต้องดู
อย่างทริปนี้นี่เราก็ถือว่าเป็นโชคและเป็นโอกาสเหมือนกัน
อ่า
เพราะอะไรได้ขับรถดีๆ สนุกสนานระหว่างทางไกล นานๆจะได้ขับที แถมยังได้ไปทำบุญด้วย
อ่า
ยังได้ รับประสบการณ์จากนักธุรกิจว่าเขามีมุมมองในการจะกอบกู้ตัวเองยังไงในช่วงภาวะของโควิดอ่าเดี๋ยวเราก็ไปฟังกันเพราะว่าได้ข่าวว่าเป็นผู้บริหารคนรุ่นใหม่
โควิดเนี่ย แล้ว จ้ะ อ่า
ยังหนุ่มๆอยู่
อืม
เป็นก็เจนสองเจนสามอืม
เจนสอง ก็รับช่วงต่อไม้ต่อมา
ครับ ครับเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะนำเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาถ่ายทอดให้คุณได้มากน้อยขนาดไหนตามโอกาสและจังหวะแต่เชื่อว่า
อ่า อ่า
กิจกรรมที่เรามาครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีหลายๆอย่างก็อยากจะนำเสนอในส่วนนี้ให้คุณได้ได้รับรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เออ ก็เราคือจริงๆทริปเนี้ยมันไม่ได้เป็นทริปทดสอบหรอกทดสอบรถหรอกแต่เราก็แค่มาคุยเรื่องของมาสด้า
ครับ ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็เรียกว่าอัปเดตกันนิดนึง
อ่าอัปเดตหน่อยเพราะว่าห่างหายจากโควิดเนี่ยมันก็มานานนะ
โอ้หลายเดือนนะ
เออ
นี่ถือว่าเป็นทริปทางไกลแรกๆที่เรามีที่ที่เรามีโอกาสเลยนะ
เออ
ที่เดินทางมาระดับเนี่ย เพราะว่า รู้สึกเป็นเจ้าแรกว่าที่เราได้เดินทางกันแบบ
ไกลๆนะ
ไกลๆแล้วแถมเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ขึ้นเครื่องบินกลับนะฮะจากในรอบตั้งแต่กุมภาที่แล้วที่เราไปกับมาสด้าเขา
อ่า เพราะเพราะว่าที่ผ่านมาที่เราเริ่มเปิดเปิด stage volunteer มาเนี่ยเริ่มที่มามาเปิดเปิดเมืองเนี่ย
ครับ
ทริปทดสอบเราส่วนใหญ่ก็จะใกล้ๆวันวันเดียวจบ
ใช่ one day trip
one day trip
พัทยาหัวหิน
ระยองอะไร
เออแค่เนี้ย
<laughs> อ่า
นี่ถือว่าเป็นทริปที่เรียกว่านี่ก็เขาก็บุกเบิกอ่ะ
อ่า
เริ่มต้นเรายังไม่ได้นั่งเครื่องเลยนะตั้งแต่
ขับไกล ยังยัง
กุมภามาเนี่ย
นี่เราทริปที่สามนะพูดถึงจริงๆแล้วอ่ะทริปที่หนึ่งที่สองเขาไปจันทบุรี
ใช่ ไปจันทร์ไปขอนแก่น
อ่า
ขอนแก่นนี่เขาขับไปขับกลับนะ
อ่า
อ่าเขาโชคร้ายกับเราไม่ได้นั่งเครื่องเราได้นั่งเครื่อง
อ่าทริปเราสบายหน่อย
ใช่ที่เราสบายแล้วก็มีทริปหนึ่งเขาจะไปหาดใหญ่กับกระบี่
อีก หาดใหญ่แต่หาดใหญ่เขาเขาบินไปบินกลับเหมือนกัน
อ่าเขาบินไปบินกลับ
นะเขาเขาไปขับ
ฉะนั้นทริปเราที่โชคดีคือขับกำลังดีแล้วก็ได้พักผ่อนกำลังสบาย
อ่า กำลังดีแปดร้อยกว่าโล
เรา <laughs> เกือบพันนะเกือบพันโล
เออ เออ
ก็ถือถือว่าสนุกอะครับเพราะว่าตอนนี้ผมขับมาละเกือบห้าร้อยกว่าโลแล้ว
อ่า ห้าร้อยแล้วเหรอพี่
ก็ฮะไวฮะนี่ฮะดูจากเลขนะฮะเลขหลักกิโล
โอ้โห นี่ นี่เราคุยกันสิบกว่านาทีพี่ขับไปห้าร้อยกว่าโลแล้วเหรอโอ้โห
ฮะไวฮะตีนตีนเรียกว่าตีนไวมากครับตีนหนัก ครับขับเร็วฮะขับเร็วขับเยอะ
ไม่ตัดครับไม่ตัดเราเน้นไม่ตัด
เน้นไม่ตัดนะเอ๊ะโทษทานโทษครับคุณทำซื้อซื้อเวลาสถานีเยอะมากเลยนะเนี่ย
เรียวยาว อ่าโอ้ยคุยได้ยันเที่ยงคืนพี่วันเนี้ย
เที่ยงคืนเหรอโอ้ขอนอนก่อนได้ไหม
วันเนี้ย
<laughs> ขอนอนก่อนได้ไหม
อ่ะก็ถือว่าเป็นการคุยกันคุยกันหอมปากหอมคอครับผม
เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ
อ่าเพราะว่า เราก็ออกทริปกันบ่อยเมื่อสมัยก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำโซเชียลกันเนี่ย
อ่า อืมเมื่อก่อนเราก็ทำ paper เดี๋ยวนี้ก็เน้นไปโซเชียลกันเยอะ
อ่า
ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป
อ่า เมื่อก่อนนี่เกี่ยงกันขับแล้วเกี่ยงกันแล้วเกี่ยงกันสิ
อ๋อ ทริปนี้ก็เกี่ยงครับทริปนี้ก็เกี่ยงครับ
ทริปนี้ก็เกี่ยงใช่ไหมพี่
ทริปนี้ก็เกี่ยงจริงๆผมไม่อยากขับนะแต่ผมผมกะว่าผมจะขับพรุ่งนี้
เออ อ้าว ถามว่าสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่อย่างเราไปลาวไปเวียดนามไปเขมรเนี่ย วันหนึ่งขับสี่ร้อยโลห้าร้อย
โอ้โหเยอะมาก
ห้าร้อยห้าร้อยเลยไปทริปครั้งหนึ่งทีสี่ห้าวัน
โอ้
ถูกไหมพี่
คุณเอกพูดมาเนี่ยทำให้ผมนึกถึงภาพมิติเก่าๆที่มาร่วมจอยทริปกับมาสด้า
อ่า
ถ้าได้ทดสอบรถกับมาสด้าหรือไปไหนกับมาสด้าไม่มีคำว่าขับน้อยครับ
อ่า
แต่ละครั้งนี่ไม่ต่ำกว่าสามร้อยต่อครั้งต่อคนนะ
ออกเช้ากลับดึก
เอาครับ
ยิ่งกว่ากลับบ้านอีกนะ
คุณเคยกินข้าวมื้อเที่ยงตอนบ่ายสี่นะ
เออ
อ่าเกือบตกไฟอย่างเงี้ยขับเยอะจริงๆฮะแต่ไม่ได้ว่าเขาผิดพลาดนะ
เออ เข้าเย็นกี่โมงนะพี่ดึกสุดสามแต่สี่ทุ่มที่ลาวนะถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
เข้าเย็นนี่สี่ทุ่ม ลาวฮะอ่าอันนั้นจะ
ทริปบีดีห้าสิบอ่ะจำได้ไหมพี่
โอ้เหนื่อยครับเหนื่อย
เปิดตัวบีดีห้าสิบใหม่ๆเลย
แต่มันดีอย่างมันสนุกนะ
อ่า
มันทำให้เรา มันทำให้เราเห็นเห็นมิติเห็นอะไรต่างๆเยอะขึ้น
นะหัวขบวนบอกจะถึงแล้วจะถึงแล้วสามชั่วโมง <laughs> จะถึงแล้ว <laughs> นะ
อ่ะ หอมปากหอมคอ
ก็อ่ะ อ่าก็ถือว่า ถือว่าคุยกันสั้นๆ
กับ
ครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูสถานที่อ่าเรามอบอ่ากิจกรรมว่าเป็นยังไง
ทำกิจกรรมกันต่อ ครับ
ครับ โอเคครับ